สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WELANDPROPERTY วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าตำแหน่งของห้องน้ำมีผลต่อฮวงจุ้ยของบ้านอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ ตามหลักฮวงจุ้ยตำแหน่งของห้องน้ำมีความสำคัญมาก เพราะเชื่อกันว่ามีผลต่อพลังงานภายในบ้านจะช่วยส่งเสริมสุขภาพ โชคลาภ และความสัมพันธ์ของผู้อยู่อาศัย ดังนั้นตำแหน่งของห้องน้ำที่ควรหลีกเลี่ยงมีอะไรบ้าง ตำแหน่งที่หนึ่ง ทิศใต้ เชื่อกันว่าเป็นทิศแห่งไฟ ธาตุไฟจะขัดกับธาตุน้ำของห้องน้ำ จะส่งผลเสียต่อสุขภาพและความสัมพันธ์ ตำแหน่งที่สอง กลางบ้าน เชื่อกันว่าเป็นจุดรวมพลังงานที่ดีของบ้าน ห้องน้ำจะกีดขวางพลังงาน และจะส่งผลเสียต่อโชคลาภของเรา ตำแหน่งที่สาม ใต้บันได เชื่อกันว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอัปมงคล จะสะสมพลังงานลบ และส่งผลเสียต่อสุขภาพ ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ตรงกับประตูบ้าน เชื่อกันว่าพลังงานที่ดีจะไหลออกจากบ้าน ส่งผลเสียต่อโชคลาภ ตำแหน่งที่ห้า ตรงกับห้องครัว เชื่อกันว่าธาตุน้ำและธาตุไฟจะขัดแย้งกัน จะส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นกัน ตำแหน่งที่หก ห้องนอน ว่ากันว่าจะเป็นการรบกวนการพักผ่อนและส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นกัน มาดูตำแหน่งที่ควรวางห้องน้ำภายในบ้านกัน ว่ามีตำแหน่งไหนบ้าง หากวางห้องน้ำค่อนไปทางหลังบ้าน จะเป็นการเก็บสะสมพลังงานเสียไม่ให้เข้าไปรบกวนภายในตัวบ้าน หรือหากหันหน้าไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ก็จะเป็นส่วนเสริมสิริมงคลให้กับบ้าน ข้อคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับห้องน้ำภายในตัวบ้าน หนึ่ง ประตูห้องน้ำไม่ควรหันตรงกับประตูห้องนอน ห้องครัวหรือโต๊ะทำงาน สอง โถสุขภัณฑ์ไม่ควรตั้งตรงกับประตู สาม กระจกไม่ควรตั้งตรงกับโถสุขภัณฑ์ สี่ สีที่ใช้ในห้องน้ำควรใช้เป็นสีโทนอ่อน ห้า แสงสว่างควรมีแสงสว่างให้เพียงพอภายในห้องน้ำ หก การระบายอากาศเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการจัดการเรื่องการระบายอากาศให้เป็นอย่างดี ดังนั้นหลักของฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยหากเราจัดวางห้องน้ำได้เป็นอย่างดี มันจะช่วยส่งเสริมพลังงานที่ดี ซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพโชคลาภและความสัมพันธ์ของผู้อยู่อาศัย อย่างไรก็ตามนะครับ หลักฮวงจุ้ยเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น ยังมีอีกหลากหลายปัจจัยที่ช่วยในการส่งเสริมสุขภาพโชคลาภเช่นกัน อย่างเช่น การออกแบบ การใช้งาน ความสะอาด ล้วนมีความสำคัญเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ทราบตำแหน่งของห้องน้ำในตัวบ้านกันไปแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างตามหลักฮวงจุ้ยแล้วสามารถที่จะมีการแก้ไขได้ ดังนั้นหากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องที่ดิน หรืออสังหาใดๆ สามารถทักมาได้ทางทุกช่องทางของ WELANDPROPERTY เลย ขอบคุณมากครับ